วันนี้เราจะมาขจัดคราบน้ำหมึกปากกากันนะคะ เราจะใช้สเปรย์เอนกประสงค์ร่วมกับน้ำยาล้างเล็บนะคะ ลูกค้า ฉีดอย่างนี้เลยนะคะ ฉีดทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ไปขยี้น้ำหรือกับน้ำยาซักผ้าหรือผงซักฟอกก็ได้นะคะ ลูกค้า ฉีดสลับกันไปมาสัก 2-3 รอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะคะ อ๋อ อันนี้ก็คือน้ำยาล้างเล็บนะคะ ลูกค้า ฉีดตามลงไป ใส่กระบอกแล้วมันจะใช้งานง่ายค่ะ เดี๋ยวเราขจัดออกหมดแล้วเราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะ ดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ขจัดคราบน้ำหมึกปากกานะคะ ลูกค้า สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ ที่เป็นน้ำหมึกปากกาเลอะตรงนี้หลุดออกไปหมดแล้วนะคะ ใช้สเปรย์เอนกประสงค์นะคะ ร่วมกับน้ำยาล้างเล็บ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ